เรื่องมีอยู่ว่าคือได้มีหนุ่มเกาหลี3คนนะครับที่พวกเขาได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทยพร้อมกับมาตะลุยกินอาหารไทยตามที่ต่างๆโดยในตอนแรกพวกเขาก็ได้นั่งรถตุกๆเพื่อที่จะมาร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เป็นร้านอาหารแนวร้านท้องถิ่นที่มีคนไทยหลายคนเลยนะครับที่ได้มานั่งกินกันที่นี่คือที่พวกเขาเลือกร้านนี้นั่นก็เพราะว่าทั้ง3คนอยากที่จะมาสัมผัสบรรยากาศแบบไทยๆดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างและแน่นอนว่าพอมาถึงพวกเขาก็ต้องรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าที่ร้านแห่งนี้มันไม่มีโต๊ะว่างเลยครับคือต้องบอกเลยนะครับว่ามีคนไทยมากินที่นี่กันแบบเยอะมากๆจนพวกเขาเนี่ยถึงกับว้าวแล้วก็คิดเลยนะครับว่านี่น่าจะเป็นร้านอาหารที่อร่อยมากแน่ๆเลยจากนั้นทั้ง3คนก็ได้ยืนรอกันแบบกระตือรือร้นด้วยความรู้สึกที่อยากจะเข้าไปกินมากๆคือรอจนเหงื่อตกเพราะว่าอากาศมันก็ค่อนข้างร้อนอยู่เหมือนกันและพอได้ยืนรอไปสักพักเจ้าของร้านก็ได้มาเรียกพวกเขาให้ไปนั่งในร้านซึ่งแน่นอนว่าพอพวกเขาได้เข้าไปในร้านนี้เนี่ยมันก็ได้มีคนไทยที่ได้นั่งอยู่แบบว่าเยอะมากๆแถมนอกจากคนเยอะแล้วรีวิวแต่ละรีวิวก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่านี่คือร้านอาหารที่โคตรจะอร่อยร้านนี้ดีมากต้องมาลองกินให้ได้เลยคือพูดมาถึงขนาดนี้พวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะได้นั่งสั่งอาหารกันและอาหารที่เขาได้สั่งก็ได้แก่จิ้มจุ่มในราคา280 บาทคอหมูย่าง130 บาทลาบหมู110 บาทจากนั้นอาหารทั้งหมดก็ได้มาเสิร์ฟซึ่งความรู้สึกของทั้ง3คนก็ดูจะตกใจแล้วก็อยากจะสัมผัสลองชิมรสชาติของอาหารเหล่านี้มากไม่ว่าจะเป็นทางจิ้มจุ่มหรือว่าคอหมูย่างแถมจิ้มจุ่มเนี่ยพวกเขายังรู้สึกค่อนข้างทึ่งกับวิธีการกินด้วยนะครับจนพวกเขาได้บอกเลยว่าไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยดูน่าอร่อยจริงๆและสุดท้ายทั้ง3คนก็ได้ลองกินพร้อมกับได้พูดถึงรสชาติของจิ้มจุ่มครั้งแรกที่ได้กินจิ้มจุ่มนี่คือชาบูแบบประเทศไทยใช่ไหมเอาละมาลองกันเถอะว้าวรสชาติมันแบบว่าสุดยอดมากฉันชอบมากเลยอร่อยจริงผักพวกนี้คืออะไรเนี่ยไม่ใช่ผักชีนะมันอร่อยมากแถมน้ำปลาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลิ่นเนี่ยมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ด้วยกลิ่นกำลังดีเลยมันทำให้ฉันนึกถึงน้ำซุปของเกาหลีน้ำซุปนี่เหมือนเกาหลีเลยดีจริงๆแถมเนื้อที่นี่ก็อร่อยนี่ฉันดีใจมากเลยนะเนี่ยที่เราได้มาที่ร้านอาหารแห่งนี้มันเจ๋งมากๆมาที่ย่างต่อไปคอหมูย่างโอ้โหนี่มันบ้าไปแล้วนี่มันคือสไตล์ของฉันอย่างสิ้นเชิงมันคืออาหารของฉันเลยมันนุ่มละลายในปากว้าวนี่มันดีจริงๆฉันถึงว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยถึงได้แนะนำสิ่งนี้นี่มันสุดยอดต้องบอกเลยครับว่าทั้ง3คนกินทุกอย่างแบบว่าจนหมดจริงๆซึ่งอาหารจานต่อไปที่ได้มาถึงนั้นก็คือลาบหมูจากนั้นพวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะกินพร้อมกับได้พูดถึงรสชาติของลาบหมูข้าวผัดเอาไว้ว่านี่มันสไตล์แบบประเทศไทยชัดๆกินยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยใครเป็นคนสั่งลาบหมูมาเนี่ยมันมีเครื่องเทศเต็มเลยนี่มันคือรสชาติของประเทศไทยแบบเข้มข้นที่สุดดูเหมือนว่าเขาคนหนึ่งจะไม่ค่อยชอบลาบหมูเท่าไหร่แต่กลับกันเพื่อนของเขาอีก2คนก็ดูจะพอกินได้คือทั้งสองคนเนี่ยตักเอาตักเอาแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับแล้วนี่ก็คืออาหารท้องถิ่นอย่างแรกที่พวกเขาได้มากินและต่อมาพวกเขาก็ได้เดินอยู่ในพื้นที่ท่ามกลางอากาศร้อนบนถนนแห่งหนึ่ง และพวกเขาก็ได้เดินไปพร้อมกับได้มองหาร้านอาหารไปด้วยนะครับ คือดูเหมือนว่าทั้ง 3 คนน่าจะอยากที่จะลองมากินอาหารในประเทศไทยว่ามันจะอร่อยขนาดไหน อาหารไทยจะอร่อยตามที่ทั่วโลกล่ำลือกันไหม ซึ่งพวกเขาก็ได้เดินไปเจอกับร้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ร้านนี้น่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดูจะธรรมดา แต่ว่าคนที่มาต่อคิวในร้านนี้ ต้องบอกเลยครับว่ามันมีเยอะมากๆ มันจึงทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็อยากที่จะลองเข้าไปกินในร้านนี้ ดังนั้นทั้ง 3 คนจึงได้ search หาข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตก่อนจะพบว่านี่มันเป็นร้านขึ้นชื่อของคนท้องถิ่นเลย จากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าไปนั่งที่โต๊ะ และระหว่างที่กำลังรอที่จะสั่งอาหาร มันก็ได้มีเรื่องที่ทั้ง 3 คนเนี่ยรู้สึกแปลกใจอยู่นะครับ คือพอพวกเขาออกไปมองที่นอกร้านทีไร มันก็จะมีรถส่งอาหารมากมาย ที่ได้มาต่อคิวรับอาหารกันที่ร้านนี้ จึงทำให้พวกเขาคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่มักจะสั่งอาหารกลับไปกินเองที่บ้าน เพราะว่าอากาศในเมืองไทยเนี่ยมันร้อนมากๆ แล้วพวกเขาก็ได้หยิบเมนูอาหารขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสั่งอะไรดี อะไรคือของอร่อยของที่นี่ เขาจึงได้เรียกพนักงานเพื่อมาถามว่าช่วยแนะนำเมนูให้หน่อยได้ไหม พนักงานจึงได้แนะนำไป โดยมีทั้งขนมจีนน้ำเงี้ยวในราคา 50 บาท ข้าวซอยเนื้อในราคา 50 บาท แล้วก็ข้าวซอยไก่ในราคาอีก 50 บาท ซึ่งพอก๋วยเตี๋ยวทั้ง 3 ได้มาเสิร์ฟ พวกเขาก็มีความรู้สึกที่แปลกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเหล่านี้มันดูแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวสไตล์ไทยที่พวกเขารู้จักพอสมควร มันจึงทำให้พวกเขาอยากจะลิ้มลองรสชาติของอาหารเหล่านี้มาก ว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไงบ้างนะ และพวกเขาก็ได้ชิมก๋วยเตี๋ยวทั้ง 3 จานนี้ด้วยความรู้สึกที่ชื่นชอบมากๆ พร้อมกับพูดด้วยนะครับว่า อย่างแรกเลยที่เราจะลองขนมจีนน้ำเงี้ยว กินมันดูแปลกๆนะเนี่ย นี่มันดูไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวจากไทยที่เราเคยกินเลยนะ ไหนลองชิมน้ำซุปก่อน ว้าว อร่อยมาก อร่อยมากเลย นี่มันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยนะ มันคล้ายกับยุคเกจังเลยนะ รสชาติคล้ายกับยุคเกจังของบ้านเรามาก แต่ว่ามีรสชาติที่เข้มข้นกว่า ซุปมันเข้มข้นจริง ๆ ความเข้มข้น อร่อยมากเลย ส่วนเส้นเนี่ยก็บางมากเลยนะ สัมผัสของมันเนี่ยไหลลื่น แล้วเลือดนี่ก็อร่อยดี มันคงจะเหมาะมากเลย ถ้าจะเป็นอาหารที่เอาไว้กินตอนแก้อาการเมาค้าง คือต้องบอกเลยนะครับว่าพวกเขาทั้ง 3 คนได้กินขนมจีนน้ำเงี้ยวกันแบบว่าจัดเต็ม จนกระทั่งหมดเกลี้ยงกันเลยทีเดียว ดูท่าทางพวกเขาคงจะชอบมากจริงๆนะครับ และยุคเกจังเนี่ยจะเป็นซุปของเกาหลี ที่ส่วนใหญ่จะใส่เนื้อวัว บวกกับรสชาติที่ออกจะเผ็ดร้อน มันจึงทำให้พวกเขารู้สึกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวของประเทศไทยที่ออกเผ็ดๆเหมือนกัน มีรสชาติคล้ายกับยุคเกจังของเขานะครับ แต่ว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวของเราเนี่ยดูเหมือนจะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่า และอย่างถัดไปนั่นก็คือข้าวซอยไก่ ซึ่งพอทั้ง 3 คนได้ลองกิน พวกเขาก็ได้รู้สึกถึงความอร่อยอร่อยจนถึงขนาดที่บอกเลยนะครับว่ากินกันไม่หยุด และก็ได้พูดถึงรสชาติของข้าวซอยว่าอร่อยจัง รสชาติเหมือนกับปูผัดผงกะหรี่เลยนะ แถมยังมีกะทิเยอะมาก รู้สึกว่าถ้าเราเติมกะทิเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้แกงอร่อยขึ้นนะคราวหน้าตอนฉันกลับบ้าน ฉันลองเอาไปทำที่บ้านบ้างดีกว่า มันเป็นความคิดที่ดีจริงๆฉันว่าคนเกาหลีที่ได้มากินคงจะติดอกติดใจอย่างแน่นอนต้องบอกเลยครับว่าทั้ง3คนเรียกว่ากินกันแบบจนหมดเลยครับและตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีจึงทำให้ได้มีลูกค้าท้องถิ่นที่เป็นพนักงานออฟฟิศกับผู้คนต่างๆได้ออกมากินร้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาจึงได้รู้นะครับว่าร้านนี้น่าจะเป็นร้านยอดนิยมของคนในท้องถิ่นไม่ได้มีไว้เพื่อส่งกลับบ้านอย่างเดียวและจานต่อไปที่ทั้ง3ได้ลองกินก็คือข้าวซอยเนื้อที่หน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับข้าวซอยไก่เลยมันจึงทำให้พวกเขารู้สึกสงสัยว่าจะอร่อยเหมือนกับข้าวซอยไก่หรือเปล่าจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างไหมจากนั้นก็ได้ลองกินดูพร้อมกับมีความรู้สึกที่หายสงสัยในทันทีแล้วก็ได้พูดว่าโอ้โหทำไมมันถึงได้อร่อยขนาดนี้รสชาติมันมีเสน่ห์มากอร่อยแถมเนื้อวัวเนี่ยยังเพิ่มความเข้มข้นต่างจากไก่ด้วยนะเส้นบะหมี่บางๆเนี่ยช่วยเพิ่มความกรอบนี่มันเป็นสถานที่ที่อร่อยจริงๆร้านนี้สุดยอดร้านนี้สุดยอดไปเลยแล้วทั้ง3คนก็ได้กินอาหาร3จานนี้แบบว่าหมดเกลี้ยงเรียกได้ว่าจานสะอาดกันเลยทีเดียวต้องบอกเลยนะครับว่าพวกเขารู้สึกถูกอกถูกใจอาหารทั้ง3จานนี้มากๆถูกใจถึงขนาดที่พวกเขาได้สั่งข้าวเพิ่มเพื่อที่จะมากินกับน้ำซุปที่เหลือเลยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ร้านนี้ไม่มีข้าวขายที่ร้านนี้ไม่มีข้าวขายมันจึงทำให้พวกเขารู้สึกเศร้ามากแล้วก็ได้พูดด้วยนะครับว่าน่าเสียดายแย่จังเลยนะถ้าเกิดมีข้าวเนี่ยมันจะดีกว่านี้ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นมื้ออาหารที่ประสบความสำเร็จมากฉันพอใจมากเลยฉันหลงรักอาหารไทยไปแล้วแต่ถ้าเกิดมีข้าวเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะมันต้องมีข้าวกับสิ่งนี้น่าเสียดายจริงๆต้องบอกว่าพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยได้พูดไปพร้อมกับตักน้ำซุปกินไปด้วยเลยนะครับแล้วก็ได้พูดสรุปปิดท้ายว่านี่มันเป็นมื้ออาหารที่แสนวิเศษสำหรับพวกเขามากๆจริงๆทั้ง3ท่านรู้สึกหลงรักอาหารไทยเรียบร้อยแล้วแต่ผมต้องบอกเลยนะครับว่าอาหารไทยที่พวกเขาได้ไปกินกันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อาหารภาคเหนือหรอกนะครับคือทั้ง3คนยังได้ไปตะลุยกินอีกหลายที่หลายอย่างแต่ถ้าผมเอามาหมดเนี่ยกลัวว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเดี๋ยวจะมาทยอยทำให้ทีหลังนะครับก็ขอโอกาสกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสรุปโดยรวมแล้วพวกเขาทั้ง3คนรู้สึกประทับใจกับร้านอาหารและก็อาหารไทยแบบดั้งเดิมมากๆไม่ว่าจะเป็นรสชาติหรือว่าบรรยากาศที่มันดูแบบว่าเป็นท้องถิ่นจริงๆมันจึงทำให้พวกเขารู้สึกได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมการกินอาหารของคนไทยอย่างแท้จริงและรสชาติของอาหารแต่ละอย่างก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันดูถูกอกถูกใจพวกเขามากๆอาจจะมีแค่ลาบหมูนะครับที่ใส่เครื่องเทศค่อนข้างเยอะเลยอาจจะรู้สึกเฉยๆก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ผมต้องขอโทษและขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ